ค่ะ คลิปนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะถึงไหนแล้วถึงอ่า ถึงตอนที่อีนางได้เฮ็ดงานทำความสะอาดมื้อแรกแม่นบ่แล้วก็พอเลิกงานทำความสะอาดมื้อแรกสี่โมงแลงสี่โมงแลงแล้วก็ไปต่องานร้านบาร์ร้านบาร์สี่โมงอีนางไปสายประมาณสี่โมงยี่สิบนาทีนั่นแหละมื้อแรกผ่านไปก็บ่บ่มีปัญหาหยังมื้อละมื้อถัดมาก็บ่ได้แขกอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดงานก็บ่ได้แขกอีกคือเก่าย่างเก้ๆกังๆอีกคือเก่าแต่ว่าณตอนนั้นใจบ่ท้อแล้ว ใจบ่ท้อเพราะว่าอีนางมีงานได้งานทำความสะอาดเฮ็ดแล้วอย่างน้อยอีนางก็รอดตายแล้วไปได้ได้เงินแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่างานทำความสะอาดอีนางสามารถเบิกเงินเบิกเงินมาใช้ได้ก่อนเนี่ยประมาณนี้นะพอไปทำงานทำงานทำความสะอาดมื้อที่สองตื่นเช้าตื่นแต่เช้าแปดโมงตื่นแปดโมงก็ไปเฮ็ดงานทำความสะอาด แล้วบัดทีนี้เจ้าของร้านเขาบอกว่าขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยได้ไหมว่าซั่นอีนางก็บอกเขาเลยแบบบ่อายว่าหนูไม่มีโทรศัพท์จ้ะ <laughs> หนูไม่มีโทรศัพท์จ้ะบอกอ้าวไม่มีเหรอแล้วติดต่อกับใครอะไรยังไงอ๋อไม่มีจ้ะหนูมาจากต่างจังหวัด มามามาจากต่างจังหวัดติดต่อหาแม่หาน้องก็โทรตู้เอาก็บอกจั่งซี้แต่กี้นี่มีอยู่แต่ว่าตอนนี้บ่มีแล้วเราบอกเลาจั่งซี้แหละ บอกเออๆทางเลาเลาเลาก็คงเหลือโตนแหละอีนางก็เฮ็ดงานก็บ่แม่นว่าจะขี้คร้านหั้นนะพี่น้องก็ขยันเฮ็ดงานอยู่ ขยันเฮ็ดงานอยู่เนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดสู้โลสู้ตายคือกันพี่น้องค่ะเฮ็ดงานสู้โลสู้ตายคือกัน แต่ว่าเจ้าของร้านคนนี้อ่าเจ้าของร้านอ่าเจ้าของโรงแรมคนนี้เขาเป็นคนสุรินทร์เพิ่นเป็นคนสุรินทร์เพิ่นได้สามีเป็นคนอังกฤษเนาะค่ะเนาะเป็นคนอังกฤษแล้วก็มามาอ่าใช้ชีวิตอยู่นำกันอยู่พัทยาก็มาเปิดโรงแรมนั่นล่ะพี่น้องโรงแรมของเขาจะเป็นตึกแถวสองคูหาสองคูหาแล้วข้างบนก็เฮ็ดเป็นห้องเช่าเฮ็ดเป็นโรงแรมจั่งซี้นะพี่น้องค่ะเนาะค่ะ เพิ่นเป็นคนใจดีหน้าดุเดะเพิ่นเป็นคนหน้าดุเดะปากร้ายแต่ว่าใจดีมากๆเลยนะ ใจดีมากแล้วเพิ่นเป็นคนที่เป็นเจ้าของโรงแรมที่เฮ็ดเองซุอย่าง เพิ่นเป็นคนสอนงานอีนาง เพิ่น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 เป็นคนสอนงานทำความสะอาดอีนางเฮ็ดให้อีนางเบิ่งซุอย่างตั้งแต่ขัดส้วมโถส้วมซ่อมโถส้วมเองพี่น้อง แล้วฝรั่งบางคนน่ะ ฝรั่งบางคนน่ะเว้าให้ตาย สกปรกสกปรกสกปรกแรงในห้องเขาน่ะ ในห้องโรงแรมอะมันก็ดีๆ บางคนก็ไปดื่มไปกินไปดูดบุหรี่ ดูดบุหรี่บ่พอเขี่ยเขี่ยขี้บุหรี่ลงพื้นบ่พอขากขี้ตะเลดใส่ในใส่ในอั่นเขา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 เอิ้นอิหยังถาดเขี่ยก้นบุหรี่น่ะถากขี้ตะเลดใส่ในนั้นพี่น้องทั้งๆที่ห้องน้ำมันก็ย่างไปแค่บ่กี่ก้าวมันมันบ่ไปขากขี้ถุยขี้ตะเลดใส่โถส้วมมันขากขี้ตะเลดใส่ในนั้นแล้วก็ถิ้มเอาไว้ในนั้นพี่น้องแล้วเจ้าของร้านเพิ่นก็ไปเก็บเมี้ยนเอง เออเพิ่นเฮ็ดให้นางเบิ่งเพิ่นเพิ่นไปเก็บเมี้ยนเอง โถส้วมพังเพิ่นก็เฮ็ดเอง เพิ่นบ่ได้ให้ผัวเพิ่นมาเฮ็ดหรือว่าจ้างช่างมาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเองบอกอีนางคิดในใจโอ๊ยผู้หญิงคนนี้คือเก่งแท้วะอิหยังประมาณนี้นะอีนางก็เลยคิด มันต้องเฮ็ดแบบนี้บ่ กูถึง กูถึงสิมีคือเขา <laughs> อีนางคิดแบบนี้อีหลีเดะ โอ๊ย ขนาดเป็นเมียฝรั่งเป็นเจ้าของ เป็นถึงเจ้าของโรงแรมต้องเฮ็ดเองซุอย่าง กูต้องเก่งคือเขาให้ได้เนาะ กูถึงจะมีแบบนี้ อีนางคิดแบบนี้เนาะ อีนางคิดแบบนี้ล่ะ เออ นั่นล่ะพี่น้อง อีนางก็เฮ็ดงานมื้อ มื้อที่สอง แล้วเจ้าของ เจ้าของโรงแรมคนนี้เพิ่นไปรื้อหาโทรศัพท์เก่าเก่าของเพิ่นมาให้ โทรศัพท์เครื่องเก่าของเพิ่นแต่มันเป็นเครื่องใหม่สำหรับอีนาง เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะ ถึงมันก็ยังใหม่อยู่เดะพี่น้องคะ เหมือนว่าเพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นยังบ่ทันได้ใช้แล้วเพิ่นก็เก็บเอาไว้ มันก็เป็นโทรศัพท์โนเกียธรรมดานี่แหละ โนเกียหรือว่าของ TrueMove ก็บ่รู้คือกัน เออ ธรรมดานี่ล่ะ แต่ว่ามันก็ยังใหม่อยู่เหมือนยังบ่ทันเคยใช้น่ะ โอ้ อีนางก็ดีใจแรง โอ้ย กูมีโทรศัพท์แล้ว กูมี กูมีโทรศัพท์แล้ว เลาให้เอามาใช้ฟรีฟรีเลยบ่หักงงบ่หักเงินอิหยัง เลาให้มาใช้ฟรีฟรีเลยเนาะค่ะเนาะ อีนางก็ได้โทรศัพท์มาดีใจแรง ใส่ซิมโทรศัพท์โทรหาแม่ โทรหาแม่เลยว่า ข้อยได้โทรศัพท์แล้วเด้อ เจ้าของร้าน เอ๊ย เจ้าของโรงแรมเขาให้ เขาให้มาใช้ว่าซั้น โอ้ ได้โทรศัพท์ดีใจแรงพี่น้อง ใส่ ใส่ซิมโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ ซิมที่เอาติดตัวมานำนั่นล่ะ <coughs> มื้อที่สอง มื้อที่สองก็ไปเลิกงานจากโรงแรม เลิกงานจากโรงแรมแล้วก็ ก็เข้า เข้างานบาร์สายคือเก่านั่น อีนางก็เข้าใจอยู่ว่าเขาให้เข้างานน่ะสี่โมง อีนางก็ไปสาย อีนางเข้าใจอยู่ เออ อีนางก็บอกเหตุผลเขาไปเนาะค่ะเนาะว่าอีนางไปเฮ็ดงานพิเศษนู่นนี่นั่น มื้อที่สองผ่านไปก็บ่ได้แขกอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง แต่ก็พอ พอได้ดื่มอยู่ ได้ดื่มจาก อ่า ลูกค้า Ring a Bell หรือสั่นกระดิ่งระฆังนั่นล่ะ ก็ได้อยู่ <coughs> ก็ได้เงินมาเติมอยู่เนาะค่ะ มื้อที่สามอีนางก็ไปเฮ็ดงานทำความสะอาดปกติพี่น้อง ไปเฮ็ดงานทำความสะอาดปกติ แล้วพอกลับมา <coughs> กลับมาไปเฮ็ดงาน มื้อที่สามกลับมา กลับเลิกงานกลับมาสี่โมงจะขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะไปต่องานบาร์นั่นล่ะ แล้วบัดทีนี้ข้างล่างมันมีผู้หญิง ผู้หญิงคนที่รับอีนางเข้าเฮ็ดงานบาร์นั่นล่ะ เมากำลังตึงตึงเลย คุยโทรศัพท์กับผู้บ่าวหนุ่มเลา คุยโทรศัพท์กับผู้บ่าวหนุ่มเลาอยู่ ผู้บ่าวไทยอะนะ เอิ้นอีนางมาคุยมานี่มานี่กระดิกนิ้วอีนางมานี่มานี่ ไปไหนมา ไปไหนมา ถามอีนางไปไหนมา อีนางก็บอกว่าอ๋อไปไปทำงานทำความสะอาดค่ะ ทำที่ไหน ตรงเนี้ยค่ะ ซอยซอยสิบสามอีนางก็คุยกับเขาน่ะนะ เพิ่นก็ว่าทำไมถึงเข้างานสายว่าซั่นทำไมทำไมถึงเข้างานสาย อ๋อหนูเลิกหนูเลิกงานทำความสะอาดสี่โมงหนูก็เลยไปสายนู่นนี่นั่นก็บอกเขาไป เขากำลังเมาตึงๆนั่นแหละ จากที่คุยโทรศัพท์ ยกคุยโทรศัพท์กับผู้บ่าว ผู้บ่าวไทย ผู้บ่าวเด็กน้อย ก็วางโทรศัพท์ แต่ว่าบ่ได้ปิดบ่ได้วางโทรศัพท์นะ กดลำโพง กดเปิดลำโพง กดเปิดลำโพงวางไว้กดเปิดลำโพงแล้วก็ว่าอีนางว่า คิดว่าตัวเองเก่งเหรอว่าซั่นคิดว่าตัวเองเก่งเหรอ เพิ่งมาจากต่างจังหวัด มาได้มาได้แค่ไม่กี่วันภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ ทำงานก็ไม่ได้เก่งเหมือน ขอโทษขออภัยทำงานก็ไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่นเขาแขกก็ไม่ได้ดื่มก็ไม่ได้ แล้วยังแล้วยังจะไปทำงานที่อื่น แล้วมาเข้างานสายนู่นนี่นั่น ฉันเสียเธอรู้ไหมว่าอีนาง ฉันเสียเธอรู้ไหม เพราะว่าฉันเป็นคนรับเธอเข้าทำงาน ฉันเสีย เออ <coughs> นั่นล่ะอีนางก็บอกว่าโอ้ขอโทษค่ะหนูหนูหนูต้องหนูต้องเฮ็ดงาน เพราะว่าเงินบ่ค่อยมี เงินบ่ค่อยมีหนูต้องเฮ็ดงานหางานพิเศษเฮ็ดเขาก็ถามอีนางว่า คิดว่าตัวเองเก่งเหรอ อ้วนก็อ้วนแต่งตัวก็บ้านนอก เพิ่งมาจากบ้านนอก แต่งตัวก็บ้านนอกยิ่งบ้านนอกก็ไปใหญ่เด้ว่าอีนางอีนางก็ เอ้าอีนางก็ฮึดๆในใจเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ บ่ได้คิดที่จะเถียงเขาหรือว่าสู้เขา เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนั้นอีนางก็ยังแบบว่ายังบ่ค่อยกล้าส่ำใดอะนะพี่น้องคะก็ยังก็แค่คิดในใจเอ้ามันจำเป็นต้องมาว่ากันขนาดนี้บ่แล้วว่าอีนางเสียงดังด้วยนะ ว่าอีนางเสียงดังให้ในในโทรศัพท์ได้ยินให้ผู้ชายในโทรศัพท์ได้ยิน คิดว่าตัวเองเก่งเหรอแต่งตัวก็บ้านนอกนู่นนี่นั่นไปลาออกจากงานเลยนะ ถ้างั้นเธอก็เลือกเอาว่าเธอจะทำงานที่นั่นหรืองานที่นี่ ถ้าเธอออกจากที่นี่เธอจะไปนอนที่ไหน เงินก็ไม่มี เงินก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเลยสักอย่างภาษาก็ไม่ได้ มีอย่างเดียวก็คือต้องต้องกลับบ้านนอกไป ถ้าเธอเลือกงานที่นั่นเธอก็ออกจากที่นี่ ถ้าเธอเลือกงานที่นี่เธอก็ต้องไปออกจากที่นั่น อีนางก็เลือกณตรงนั้นเลยว่า ขอออกจากที่นี่ค่ะ เพื่อเพื่อที่จะไปทำงาน ที่อ่า อิหยังล่ะทำความสะอาด หนูขอลาออกจากที่นี่ค่ะ เธอคิดดีๆ เธอคิดดีแล้วเหรอ เธอคิดว่าเธอเก่งเหรอ เธอใครจะช่วยเหลือเธอได้ เออ ถ้าไม่ถ้าไม่เขาเขาพูดนะ ถ้าไม่ใช่ฉันช่วยเธอเนี่ย เธอรู้ไหมว่าเธอจะต้องเอ่ออิหยังอิหยังอะเขาหมายเขาหมายถึงว่าถ้าเขาบ่ซอยอีนาง อีนางก็คงจะไปแบบว่า ตกระกำลำบากบ่มีผู้ใดรับเข้าสมัครให้อ่าเฮ็ดงานอิหยังประมาณนี้นะ อีนางก็ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเลยตอนนั้นขอลาออกจากที่นี่ค่ะ เพื่อที่จะไปทำงานที่นู่น เดี๋ยวรอเดี๋ยวออกจากเดี๋ยวออกวันนี้เลยเดี๋ยวไปเก็บเสื้อผ้าออกเลย เออ แบบนี้เนาะค่ะเนาะอีนางก็ขึ้นไปเก็บเสื้อผ้า ขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าออกไป ออกไปหาห้องห้องอยู่ ไปหาห้องอยู่โชคดีมื้อนั้น ไปได้ห้องราคาถูกในซอยสิบสามอีกคือเก่าพี่น้อง งานโรงแรมที่นางเฮ็ดจะอยู่ช่วงต้นซอย ส่วนห้องพัก ส่วนห้องพักราคาถูกที่นางได้มันจะอยู่ท้ายซอยอยู่ฝั่งอ่า อยู่ฝั่งติดกับทะเล ห้องคืนละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นห้องพัดลม ห้องน้อยๆธรรมดาเป็นห้องพัดลม อีนางไปเห็น เอ้า มันก็มีห้องถูกนี่หว่า เป็นหยังลุงวินก็คือพากูไปห้องสี่ร้อยห้าสิบ <laughs> พี่น้อง เออ เนาะค่ะ อีนางก็ไปได้ห้องเช่าอยู่ตรงนั้น ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบคน เอ๊ย หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เป็นห้องพัดลม บ่มีทีวี แต่ว่าเตียงก็นุ่มอยู่ ห้องน้ำในตัวอยู่ แต่มันก็เป็นห้องธรรมดาราคาถูกถูกพี่น้องคะ อย่าเอาหยังมากมาย เนาะค่ะเนาะ อีนางก็ไปได้ห้องอยู่นั่นก็ไปนอน ไปนอนตื่นเช้ามาก็ไปเฮ็ดงาน เป็นงานแบบว่าสำบายใจบ่ได้ทุกข์บ่ได้บ่ได้ร้อนบ่ได้ทุกข์อิหยัง เพราะว่ากูมีงานเฮ็ดน่ะ นึก นึกออกบ่ กูมีงานเฮ็ดน่ะ อิหยังประมาณนี้นะ ก็ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานแล้วก็กลับมานอนโรงแรม ร้อยแปดสิบ จำได้ว่าจ่ายค่าโรงแรมร้อยแปดสิบไปประมาณสามเทื่อ แล้วก็จ่ายค่าโรงแรมห้องพัดลมอะนะ ไปร้อยไปมื้อละร้อยแปดสิบบาท สามมื้อ แล้วก็เป็นห้องแอร์มื้อละ ห้องแอร์ ห้องแอร์มื้อละสามร้อยมั้ง ห้องแอร์มื้อละสามร้อยมื้อหนึ่ง เออ แล้วบัดทีนี้พอเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานมาจุด จุดพีกจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งก็คือ เงิน เงินสิเบิดพี่น้อง เงินสิเบิดเฮ็ดไป ถามว่าระหว่าง ระหว่างที่เฮ็ดงานน่ะ อีนางก็เบิกเงินมาใช้เดะ เบิกเงินกับ อ่า เจ้าของร้านมาใช้ เอ๊ย เจ้าของโรงแรมมาใช้เดะว่าบอกเขาว่า เออ เงินสิเบิดแล้วบ่มีเงินจ่ายค่าโรงแรม เพิ่นก็ เพิ่นก็ว่า เอ้า เช่าโรงแรมอยู่เหรอ อุ๊ย แบบนี้จะอยู่ได้ยังไง ว่าซั้น ถามว่าเพิ่นช่วยบ่ เพิ่นก็ช่วย เพิ่นก็สิหาห้องให้อยู่นั่นล่ะ เออ เพิ่นก็สิหาห้องให้อยู่ แต่ว่าอยู่ อ่า พัทยามันก็บ่ บ่ได้ว่าสิหากันได้ง่ายง่ายอะนะพี่น้อง มันก็ต้องวางมัดจงมัดจำอะเนาะ ห้องมันก็แพงอะนะ ถูกสุดก็ราคาสามพันกว่าต่อเดือน มันก็เป็นห้องธรรมดา ห้องน้ำรวมอิหยังประมาณนี้นะ ถามว่าอีนางอยู่ได้บ่ก็อยู่ได้ แต่ว่าช่วงนั้นมันยังบ่ทันมีห้อง มันยังบ่ทันมีห้องเนาะค่ะ นั่นล่ะ แล้วบัดทีนี้พออีนางเบิกมาใช้แล้วมันเงินมันก็สิเบิดแล้วอะนะพี่น้องคะ เหลือติดตัวอยู่สามร้อย สามร้อยบาท อีนางก็มาคิดไปคิดมา โอ๊ย เหลืออยู่สามร้อยบาทนี่กูจะจ่ายค่าโรงแรมอีกบ่ได้แล้ว กูจะต้องเก็บเงินสามร้อยบาทนี่เพื่อที่จะซื้อตั๋วรถ ตั๋วรถตู้ขึ้นกรุง ขึ้นไปกรุงเทพขึ้นไปหาแม่ เพราะถ้าอยู่ต่อนี่ก็คือเบิดเงินบ่มีเงินกินเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นน่ะตัดสินใจจะกลับกรุงเทพแล้ว เพราะว่าหาที่พักบ่ได้ หาที่พักบ่ได้แล้วก็หางาน หา หางานบาร์เฮ็ดเสริมอีกบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ใจท้อแล้ว ใจท้อแล้วก็ ก็ไปบอกทางโรงแรม บอกทางโรงแรมว่าหนูเฮ็ดงานมื้อนี้อีกมื้อสุดท้ายเด้อ เพราะว่ามันหาที่พักบ่ได้ หนูจะต้องกลับกรุงเทพ จะต้องกลับกรุงเทพ อืม กลับไปขออยู่กับแม่ก่อนสักพักหนึ่ง แล้วก็หางานเฮ็ด แล้วก็จะ อ่า ขยับขยายไปหั้นนะพี่น้องคะ ก็ใจท้อจะบ่อยู่พัทยาแล้ว จะกลับแล้ว ก็จะเฮ็ดงาน เฮ็ดงานจนถึงสิบเอ็ดโมง เฮ็ดงานจนถึงสิบเอ็ดโมง มันต้องเช็กเอาต์ออกตอนเที่ยง อีนางก็ขออนุญาตไปเช็กเอาต์ออก ไปเอากระโปรงกระเป๋าออก เพราะว่าเฮ็ดงานมื้อนั้นมื้อสุดท้ายแล้วก็จะขึ้นรถตู้ไปเลยตอนแลงหั้นนะ ขึ้นกลับกรุงเทพ เชื่อบ่ว่าอีนางเฮ็ดงานอยู่โรงแรมจนถึงสิบเอ็ดโมง ขอเจ้าของโรงแรมเพื่อที่จะไปเช็กเอาต์ออก ไปเอาไปเอาไปเอากระเป๋าออกจากห้อง อีนางย่างออกมา ย่างออกมาได้แค่น้อยเดียวประมาณกลางซอย ได้ในซอยสิบสามซอยเดียวกัน โรงแรมอยู่ซอยสิบสามหัวซอย ห้องพักอีนางอยู่ซอยสิบสามท้ายซอย อีนางย่างมาเพื่อที่จะมาเช็กเอาต์ออก ตรงกลางซอย สายตาอีนางมองเข้าไปเห็นป้ายเขียนว่ารับสมัครพนักงานสาวสวยพร้อมที่พัก <laughs> รับสมัครพนักงานสาวสวยพร้อมที่พัก เชื่อบ่ว่าอีนางย่างกลับไปกลับมาอยู่ตรงนั้นตั้งโดนตั้งหลายมื้ออีนางบ่เห็น อีนางบ่เห็นป้ายร้านบาร์ร้านนั้นอีนางบ่เห็น แต่พอมื้อสุดท้ายที่อีนางสิกลับน่ะ สายตาอีนางมองเข้าไปเห็นรับสมัครพนักงานสาวสวยพร้อมที่พัก อีนางก็เลี้ยวเข้าเลย จังหวะ จังหวะที่ตอนนั้นมันมีผู้หญิง มันมีผู้หญิงนั่งอยู่หน้าบาร์ตอนนั้นมันก็เป็นตอนช่วงสิบเอ็ดโมงเนาะ บาร์เบอร์บาร์เบอร์มันก็ยังบ่ปิดน่ะนะ แต่ว่ามันมีผู้หญิง ผู้หญิงสาวๆมานั่งอยู่ข้างหน้าบาร์แต่งตัวแบบธรรมดาโทรมๆโซะๆโทรมๆเหมือนเมาแฮงเมาเหมือนเพิ่งฟื้นน่ะพี่น้อง เออ สภาพนั้นเลย มันก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เนาะ อีนางก็ย่างวุบขับเข้าไปย่างแบบย่างวนเข้าไปแบบบ่คิดอิหยังบ่คิดอิหยังมาก่อนเลยว่าสิย่างเข้าไปสมัครงาน พอสายตาเหลียวไปเห็นมันย่างเข้าไปเลยย่างเข้าไปแล้วก็ไปถามว่าที่นี่รับสมัครงานพร้อมที่พักใช่ไหมคะ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าอ๋อใช่ค่ะ เดี๋ยวจะสมัครงานใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวถามบอสให้นะ บอสนอนอยู่ข้างบนว่าซั่นพอถามขึ้นบอสถามขึ้นไปหาบอสใจอีนางก็คิดว่าโอ๊ยบอสจะต้องเป็นฝรั่งแน่นอนเลยเพราะว่าอีนางเคยไปสมัครงานบาร์เจ้าของบาร์เป็นฝรั่งเขาบ่รับอีนางเพราะว่าอีนางอะตอนนั้นมันก็อวบๆเนาะแต่ว่าบ่บ่ได้อ้วนส่ำนี้อีนางเป็นคนนมใหญ่อวบๆบ่ได้อ้วนส่ำนี้เนาะค่ะเนาะอวบอวบๆดำๆไปสมัครงานหลายบาร์อยู่คือกันเดะเขาบ่รับเพราะว่าอีนางอวบอ้วนนั่นล่ะพี่น้องคะแต่ว่าบ่ได้อ้วนส่ำนี้เดะน้ำหนักอยู่ประมาณหกสิบอืมน้ำหนักอยู่ประมาณหกสิบนี่ล่ะก็บ่ก็บ่ได้อ้วนขนาดนี้ตอนนี้อีนางเจ็ดสิบตอนนั้นบ่ได้อ้วนขนาดนี้แค่อวบพี่น้องแค่อวบ แต่ก็มีพุงมีหยังอะนะ พอเขาโทรขึ้นไปบอสเขาลงมา ลงมาเป็นบอสผู้หญิง ตอนนั้นอีนางยังบ่รู้ดอกว่าเขาเป็นบอสก็อ้วนๆ <laughs> อ้วนๆใส่เสื้อแกร่งบักใส่เสื้ออ่าเสื้อกล้าม ใส่ชุดนอนนั่นแหละพี่น้องเออใส่ชุดนอนนั่นแหละลงมาอีนางคิดว่าแต่เขาเป็นแม่บ้าน เขาก็ย่างลงมาใครมาสมัครงานว่าซั่นก็นี่ เอออีนางก็นางก็สวัสดีค่ะหนูมาสมัครงานเออหนูมาจากต่างจังหวัด มาจากต่างจังหวัดสมัครงานหลายที่แล้ว สมัครงานบาร์หลายที่แล้วเขาก็ไม่รับ ตอนนี้ทำทำความสะอาดอยู่ อยู่ตรงนี้อยู่อยู่โรงแรมตรงนี้แล้ววันเนี้ยวันวันสุดท้ายแล้วจะกลับกรุงเทพแล้วเพราะว่าเงินเหลือติดตัวอยู่แค่สามร้อยมันไม่มีที่พัก ก็เลยลองมาสมัครงานดูเห็นเขียนว่ารับสมัครพร้อมที่พัก รับสมัครงานเพิ่มไหมเขาก็ถามเขาก็ถามคำเดียวเลยว่าเป็นคนที่ไหน นี่ก็นี่ก็บอกไปเลยว่าเป็นคนโคราชเท่านั้นแหละเขารับเลยพี่น้องเขาเขารับเลยเพราะอีนางบอกว่าเป็นเป็นคนเป็นคนโคราชค่ะเขารับเลย เพราะอะไรรู้ไหมเจ้าของบาร์กับคนโคราชเป็นคนสีคิ้วเจ้าของบาร์ทั้งบอสผู้หญิงทั้งบอสผู้ชายเป็นคนไทยคือกัน เป็นคนโคราช แล้วเพื่อนที่แล้วคนคนแรกที่ว่านั่งอยู่หน้าบาร์ที่นางคุยนำก็เป็นคนโคราช คนในร้านนั่นน่ะโคราชเบิดเลยพี่น้อง <laughs> คนโคราชหมดเลยเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะเขารับเขารับอีนางเลยบอกรับรับเลย เข้าทำงานเลย อีนางก็เลยบอกว่าอุ้ยขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงหนูขอเอากระเป๋าขึ้นไปไว้ข้างบนเลยได้ไหม เพราะว่าหนูจะต้องไปเช็คเอาท์ออกโรงแรมจากจากโรงแรมวันนี้แล้วว่าซั่นหนูต้องเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมมื้อนี้แล้วเออไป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 เอามาไปเอามาว่าซั่นอีนางก็ไปอุ้ยดีใจแฮงพี่น้องกูบ่ต้องเข้าขึ้นกรุงเทพแล้ว นั่นคือจุดเปลี่ยนจากของชีวิตอีนางอีกอย่างหนึ่งพี่น้องคะดวงอีนาง ดวงอีนางเพื่อดวงอีนาง ดวงของอีนาง มันมาถึงแล้วนะพี่น้องนึกออกบ่ในเมื่อดวงเฮามาถึงแล้ว ดวงเฮาจะมาจุดจุดนี้แล้วเฮ็ดจั่งใดเฮาก็ไปจากจุดนี้บ่ได้จั่งซี้นะพี่น้องคะถึงแม้ว่าจะมีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นเฮ็ดเฮ็ดให้เฮาเกือบเกือบจะท้อเกือบจะไปจากพัทยาจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็มีคนแบบว่าคนช่วยเหลือตลอดน่ะนะพี่น้องคะนึกออกบ่อีนางก็ไปเช็กเอาต์ออกจากโรงแรมโอ้ยดีใจแรงถือกระเป๋าขึ้นไปเลย ถือกระเป๋าขึ้นไปเลยแล้วก็บอกบอกเจ้าของบาร์ว่าเดี๋ยวหนูขอกลับไปเฮ็ดงานทำความสะอาดมื้อนี้มื้อสุดท้ายเด้อจ้าเดี๋ยวหนูขอเริ่มงานมื้ออื่นเด้อแต่ว่ามื้อนี้หนูขอนอนก่อนว่าซั่นเขาบอกโอ้ยได้ได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยว่าซั่นบ่มีปัญหาหยังเลยเลาใจดีแรงพี่น้องเลาเห็นใจ คนโคราชนำกันพี่น้องคะเนาะค่ะเนาะเอ่อนั่นล่ะแล้วอีนางก็บอกเราว่าหนูไปสมัครงานหลายที่แล้วไม่มีใครรับเลยเพราะว่าหนูอ้วนดำไม่มีใครรับเลยเขาก็เลยเหลือโตนพี่น้องค่ะว่าเล็บฉีกเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะอีนางก็กลับไปเฮ็ดงาน กลับไปเฮ็ดงานอ่าทำความสะอาด <coughs> ทำความสะอาดมื้อนั้นมื้อสุดท้ายแล้วก็ไป พอเลิกงานทำความสะอาดอีนางย่างไปเซเว่นเลยย่างไปหาซื้อแนวกินแล้วก็ซื้อเบียร์ซื้อเบียร์มากินพี่น้องแบบว่าใจมันชื้นน่ะแหมโอ้ยกูรอดตายแล้วอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องคะรอดตายแล้วก็ไปซื้อเบียร์เบียร์สิงห์เบียร์สิงห์ขวดน้อยมากินขึ้นไปกินหมู่อยู่ในร้านเห็นก็บอกว่าไปซื้อทำไมอยู่ที่ร้านก็มีเอาไปกินได้ว่าซั่นเด้อีนางก็โอ้ยก็จักแล้วเราเพิ่งมาเนาะเราจะไปรู้ติเนาะก็คิดว่าเบียร์อยู่ในบาร์มันก็คงสิแพงกว่าอยู่เซเว่นนั่นล่ะมันก็อีหลีแพงกว่านั่นล่ะพี่น้องอีนางก็ขึ้นไปกิน อีนางไปอยู่บาร์บาร์ใหม่บาร์นี่นะชื่อบาร์ เอ แอนด์ เจ Family Bar เอ แอนด์ เจ Family Bar ชื่อเจ้าของบอสนั่นแหละเอ้ยชื่อบอสเจ้าของร้านนั่นล่ะ เอ แอนด์ เจ Family Bar เนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้บาร์นั้นถูกปิดไปแล้ว เอ แอนด์ เจ Family Bar อีนางก็ขึ้นไปห้องพนักงานมันอยู่ชั้นเทิงสุด ห้องพนักงานอยู่ชั้นบนชั้นเทิงสุดเนาะค่ะเนาะแล้วบัดทีนี้ขึ้นไปดื่มเบียร์ดื่มหยังก็มีพี่คนหนึ่งคนโคราชคือกัน เขาเขินมาบอกที่นอนเออตรงนั้นตรงนี้เด้อเขาก็ถามว่ามีที่นอนมาไหมว่าซั่นก็บอกว่าอ๋อไม่มีมีแค่กระเป๋าใบเดียวนี่แหละก็บอกว่าอ้าวก่อนหน้านี้นอนยังไงก็นอนพื้นนี่แหละ นอนพื้นแล้วก็เอาหมอนหมุน เขาก็แบ่งที่นอนมาให้เป็นที่นอนฟูกน้อยๆนะประมาณนี้สามฟุตสำหรับนอนคนเดียวแหละเก่าๆพี่น้องเขาก็แบ่งมาให้แล้วก็แบ่งหมอนมาให้เขาบอกเออเอาเนี่ยไปใช้แบ่งๆแบ่งๆกันไปอุ้ยอีนางดีใจแฮงพี่น้องค่ะเฮ้ยอีนางดีใจแฮงอีนางดื่มเบียร์ดื่มหยังเสร็จแล้วก็นอน ขึ้นนอนตื่นมา ตื่นมาซะตื่นมาอีกมื้อหนึ่งก็เริ่มงาน เสื้อผ้าบ่มีก็ได้พี่คนนี้แหละพี่คนที่เขาหาที่นอนให้นี่แหละให้เสื้อกล้ามสีดำมาโตหนึ่งเป็นเสื้อกล้ามเปิดคอประมาณนี้มาโตหนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็ใส่กางเกงยีนกางเกงยีนตัดขาของอีนางนั่นแหละอีนางแต่งตัวดีสุดเท่านั้นเนาะค่ะเนาะเป็นคนที่แต่งตัวบ่เป็นแล้วก็บ่มีเสื้อผ้าอีนางบ่ค่อยได้ซื้อบ่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้าแต่ตัวเก่าๆพี่น้องคะเสื้อผ้าก็มีแค่บ่กี่ตัวเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็โดนได้แล้วพี่น้องค่ะ สนุกบ่จ้าม่วนบ่ชีวิตของอีนางเนาะค่ะเนาะมันก็มีทั้งดีแล้วก็บ่ดีเด้พี่น้องค่ะคนเราเอ่อต้องคลิปคลิปนี้อีนางก็ต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับผู้ใดที่บ่เห็นด้วยกับการที่เฮ็ดงานอาชีพนี้เฮ็ดงานพัทยาก็อย่าได้ว่ากันเนาะค่ะเนาะคนเราเกิดมามันเลือกเกิดบ่ได้พี่น้องเอ้ยคนเราเกิดมาบุญวาสนาบ่คือกันบางคนเกิดมาในบนกองเงินกองทอง บางคนเกิดมาในครอบครัวที่พอดี แต่ว่าครอบครัวอบอุ่นอยู่อย่างอบอุ่นพ่อแม่อยู่ครบเนาะค่ะเนาะก็อันนี้ก็ว่ากันบ่ได้บางคนเกิดมาขาดๆแคลนๆขาดๆเกินๆอย่างอีนางก็เกิดมามีตัวเลือกได้บ่หลายพี่น้องคะแต่ว่าอีนางก็เฮ็ดทุกอย่างถึงแม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานดีบ่ดีผิดบ่ผิดจั่งใดอีนางก็เฮ็ดด้วยตัวของอีนางเองอีนางก็เอาแต่ตัวของอีนางอะไปเฮ็ดอีนางบ่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดอีนางบ่เคยเอาคนนั้นคนนี้มาเดือดร้อนนำเนาะค่ะเนาะบ่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้อย่าเอามาบุลลีกันอย่าเอามาว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ อยากฟังอีกคอมเมนต์เข้ามาเด้อ เดี๋ยวอีนางสิมาเล่าให้ฟัง <laughs> กำลังม่วนแม่นบ่ คลิปมันโดนแล้ว เดี๋ยวอีนางสิเข้าไปในบ้านฝนสิตกแล้วพี่น้องฟ้าครึ้มมาพู้นน่ะ เห็นบ่พู้นน่ะมืดตึ๊ดตื๋อเลย ฟ้าครึ้มมาแล้วจ้ะ จั่งใดก็เดี๋ยวมาอ่าฟังกันต่อในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย